นอนอยู่ในห้องประชุมใหญ่ นอนไปนอนมาจนพรรคพวกท่านวรเทพมรณภาพ ใช้เวลานาน ปีสี่เก้าก็ได้ค่าตอบแทนก็ดีขึ้น พอมาปีท่านอุดมเจริญมา ก็มา ทำให้พวกเราทุลักทุเลเหมือน ตรวจสอบครั้งใหญ่ ก็ ชักชะงักไปครั้งหนึ่ง ในปีนั้นหลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยพอดีมาเป็นประธานประธานกลุ่มพอดี พอเป็นประธานกลุ่มเนี่ย โรงเรียนถูกยุบน่าจะเก้าโรง <laughs> จากห้าสิบกว่าโรง ด้วยเหตุด้วยผลก็คือ มันก็มีกระบวนการตรวจสอบจำนวนนักเรียนที่ชัดเจนยิ่งขึ้น เราก็มองว่าคุณครูก็ยังไม่มีสถานะความมั่นคงของคุณครูแต่อย่างไร ก็พากันผลักดันพรบการศึกษาพรบการศึกษาเนี่ยเดิมทีจะผลักเฉพาะสามัญ ตอนนั้นเป็นคณะยกร่างใช้เวลาประมาณเกือบสองปีปีกว่าๆก็กระบวนการขั้นตอนก็ไปตามวิถี สุดท้ายชงเข้ามสมสก็ถามว่า เอาไหนบาลีนักธรรมอยู่ไหน ทำให้เกิดความชะงักแต่เป็นความโชคร้ายก็มีความโชคดีคืออยู่ในยุคคสช.พอดี ท่านพรหมพรมาก็ ทั้งในมุมบวก ก็คือท่านก็ช่วยผลักดันพรบ ในสมัยนั้นมีหลวงพ่อสมเด็จพระวรรณรัตน์ เป็นประธานใหญ่เป็นบอร์ดใหญ่ของสามัญและของการศึกษา มันก็เลยทำให้มีกำลังส่งจนเป็นพรบออกมา แม้พอเราออกมาก็ยัง ยังไม่เข้าแก๊ปเท่าที่ควร ค่าตอบแทนครู ก็ตอนนี้ก็หมื่นห้าหมื่นแปด สองหมื่นสอง แต่สิ่งหนึ่งที่ เป็นห่วงเป็นใยก็คือ เกษียณไปแล้วเนี่ยไม่มีค่าขวัญถุงเลยใช่ไหม ก็ฝากผู้บริหารดูแลคุณครูที่เกษียณด้วย ส่วนไหนที่พอจะยังมีแรงอยู่เนาะ ยังมีแรงก็อยู่ช่วยโรงเรียนผอ.ก็หางบส่วนอื่น ให้การสนับสนุนไป ก็เลยมองว่านี่ก็เป็นส่วนความ คือว่าความไม่สมบูรณ์ของเรา มันมีความพร่องในส่วนนี้ว่าเกษียณไปแล้วนี่น่าจะมี เงินขวัญถุง เพื่อใช้ในการดำรงชีวิตไม่ลำบากจนเกินไป แต่ตอนนี้เราก็ไม่มี ก็ เมื่อเราจัดงานก็เลยมันมีกองทุนกลางอยู่ประมาณแสนห้าก็เลยจัดมาส่วนหนึ่งสามหมื่นมาสนับสนุนก็เป็นขวัญถุงให้คุณครูคนละเล็กละน้อย มันยังน้อยอยู่ ก็ก็เลยมองว่า ทำยังไง วันข้างหน้าเนี่ย ก่อนเกษียณอย่างน้อยก็มีเงินขวัญถุง พอจะ ตอนนี้คณะทำงานที่ดูแลเรื่องของ ระเบียบว่าในกองทุนสวัสดิการเนี่ยต้องถามท่านสันติภาพไปถึงไหนแล้ว ถ้าเราไม่มีระเบียบกองทุนนี้ขึ้นมาในเวลาเกษียณเราก็จะไม่มีมจรเนี่ยเขาจะ มีแนวทางอันหนึ่งก็คือเขาจะให้ประมาณ สิบเดือนของเงินเดือนสุดท้าย แต่ถ้าใครอายุราชการนานๆเขาก็จะให้ปีหนึ่ง ช่วงหลังรู้สึกจะให้อยู่ปีหนึ่งเงินเดือนสุดท้ายรวมสิบเดือน ก็ได้อยู่ประมาณนั้นนะ นั่นของมจร ของเรายังไม่มีก็เลยฝากหน่อยหนึ่งว่า ทำยังไงก่อนเกษียณหรือเรามีสามารถมีงบจัดกิจกรรมได้ ก็เลยให้แนวคิดนะว่าลองไปช่วยกันคิดว่า ทำยังไงเราจะมีเงินออมสำหรับคุณครู เกษียณอายุราชการไปแล้วอย่างน้อยก็พอได้ใช้ได้ในระยะหนึ่ง ก็เลยมานั่งคิดคุยกับท่าน รองมนูญว่าเออทำไมเราไม่มีสหกรณ์ ออมทรัพย์ของครู และสามัญเรามีจำนวนเท่าไหร่นะคุณครูทั้งหมดเท่าไหร่
สามร้อยหกสิบ สามร้อยเจ็ดสิบ ประมาณนี้ครับ
สามร้อยหกสิบก็ไม่ได้น้อยเนาะ ถ้าลองลองช่วยกันคิดนะว่า
ทำไมไม่เปลี่ยนใหม่ออมวันละบาทไม่ต้องไม่คนละร้อย
อย่างพระกุศลวิทยาเนี่ยตอนนี้เงิน
สามร้อย ห้าสิบต่อคนต่อเดือน
เงินกองทุนน่าจะประมาณสี่ล้าน คุณครูก็กู้ได้ประมาณสักสี่แสน สี่แสนก็พอใช้ได้อยู่นะแต่ช่วงหลังก็รู้สึกจะกู้ได้น้อยลงเพราะหนี้เก่าไม่ยอมใช้ กู้เก็บออมได้สักพักหนึ่งก็กู้เพิ่มเนี่ย ผมก็มีหนี้อยู่หลายแสนเหมือนกันนะ อาศัยว่าประธานประธานใหญ่ไม่มีใครทวงเท่าไหร่แต่ก็ใช้หนี้ถูกถูกตรงเวลาเป๊ะๆประมาณนี้เงินก็ไม่ได้ใช้ ผมก็ไม่กู้ไปทำอะไรผมกู้มาสร้างทำถนนทำโน่นก่อสร้างอยู่นี่แหละ เออแต่ว่ามันก็สามารถ support ได้ครูยามจำเป็นสามารถคนไหนที่ดีๆหน่อย คำว่าดีๆไม่ใช่ไม่ดีนะคำว่าดีหมายว่ากู้ไปแล้วเนี่ยไปทำประโยชน์ คุณครูหลายท่านกู้ไปซื้อ ที่ดินซื้อที่นาซื้ออะไรไว้ใช้ได้ เสียห้าแสนก็ถือว่ามีโอกาสดังนั้นก็เลยอยากจะฝากคุณครูช่วยกันคิดหน่อยว่าถ้าเรารวมกลุ่มทั้งทั้ง ทั้ง ห้าจังหวัดเราเนี่ย ด้วยสมาชิกที่มีจำนวนสามร้อยกว่าคนเนี่ย ก็ลองมาคุยกันว่าเออถ้าเราจะเก็บออมออมไม่เยอะ คนละสี่ร้อย สามร้อย สี่ร้อยต่อเดือนเก็บไปเรื่อยๆถ้าไม่กู้ก็ไม่เป็นไรไม่กู้ก็กินดอกไปคนไหนช่วงไหนกู้ก็จ่ายดอกมาประมาณนี้แหละ เสร็จแล้วพอช่วงก่อนเกษียณเนี่ยถ้าอยากจะเก็บก็ ไม่ต้องกู้ เก็บไว้ใช้เงินเกษียณได้ อันนี้เป็นส่วนว่ามองว่าเราเกษียณแบบมือเปล่าเนี่ยบางทีก็ ใช้ชีวิตยังไง นั้นประเด็นนี้ก็คือฝากคุณครูหน่อยผู้บริหารถ้ายัง พอมีทุนบ้างก็สนับสนุนกันไปมาช่วยสอนอาจจะ จากได้หมื่นแปดก็เหลือสักอีกหน่อยหนึ่งก็ได้เนาะ <laughs> เป็นขวัญกำลังใจช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปอย่างน้อยก็อยู่กับเรามานานส่วนเรื่องสหกรณ์ทรัพย์ครูก็ฝาก ใครเป็นประธานครูทุกวัน
อาทิตยา
นะ
อาทิตยา
ใครนะ
อาทิตยา
อาทิตย์
พิทยา ก็ลองมาคุยกัน คุยกันอาจจะออมสมมติอาตมาก็อาจจะออมเดือนละพันละพันเนี้ย แล้วก็ทุกท่านอาจจะผู้บริหารมีตังค์เยอะหน่อยก็ออมเยอะหน่อยไม่เป็นไร มีไม่เยอะก็ออมทำทำที่ควรเสร็จแล้วก็มี ใครจะกู้ก็มีมีก็ต้องไปช่วยกันร่างระเบียบออกมา
มันก็ต้องเข้าบัญชี
เสร็จแล้วคนที่ค้ำคือใครโรงเรียนเป็นคนค้ำให้โรงเรียนเป็นคนค้ำเพราะค้ำกันเองเป็นห่วงเป็นใยว่าค้ำแล้วไม่อยู่ค้ำต่อกันนะ
มันต้อง ได้เงินมาก็เข้าบัญชีได้เงินมาเข้า เสีย แบบนี้เป็นเงินสด เสียไม่รอดหรอก
แต่โรงเรียนต้องรับผิดชอบต่อประมาณนี้ ดังนั้นโรงเรียนก็ต้องมั่นใจว่าคุณครูที่อยู่นะต้องมั่นใจว่า
ไม่ต้องให้กู้หมายถึงว่าเอ้ย
ไม่ไม่ไปไหน
ไม่ต้องให้กู้
ก็น่าจะเป็นพอเสร็จแล้วพอเกษียณอายุหกสิบปีเนี่ย
แล้วก็ เก็บ
อย่างน้อยก็มีเงินสักก้อนหนึ่งกลับไป ใช้ได้ หรือมีความจำเป็นเร่งด่วนอะไรก็สามารถกู้เงินกองทุนไปใช้ได้ อันนี้ฝากเป็นแนวทางที่จะ สร้างความเข้มแข็งให้แก่หน่วยงานของเรา ครับอันนี้เป็นเรื่องที่อยากจะฝากเพราะว่า เราเองก็ไม่มีเงินทุนกลางมากพอที่จะ
เก็บ เออเก็บ ไปเลย
เป็นขวัญถุงให้แก่ครูบาอาจารย์ที่เกษียณไป
ที่เขาก็นั่นแหละ
ในปีนี้เกษียณเก้าปีหน้าเกษียณเท่าไหร่
ขนาดปกว
อ๋อเกษียณก็อย่าเกษียณอย่าเพิ่งเร่งเกษียณนะค่อยๆทยอยกันไปนะ ครับมันเริ่มเข้าปรับเข้าแก๊ปหลายๆอย่างก็ก็เป็นเรื่องดีนะครับอันนั้นก็ขอเป็นขวัญกำลังใจให้คุณครูทุกคนว่า ต้องขอขอบคุณนะอยู่กับเรามานานทั้ง ลำบาก ทุลักทุเลพอสมควร ถ้าถ้าไม่ทำงานด้วยใจคงอยู่ได้ไม่นาน ต้องทำงานด้วยใจด้วยความรักลูกรักหลานที่เป็นภิกษุสามเณรในโรงเรียนเนี่ย ก็ถือว่าได้ช่วยเป็นภาระธุระ เราได้ทำงานในฐานะความเป็นครูครู ในฐานะที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาสนับสนุนกิจการงานของพระศาสนามาอย่างต่อเนื่อง ก็ต้องอนุโมทนาขอบคุณคุณครูที่เกษียณทุกท่านแล้วก็ขอบคุณผู้บริหาร ครูบาอาจารย์ที่มาเป็นขวัญกำลังใจ เดิมทีว่าจะประชุมผู้บริหาร แต่มีผู้นำเสนอว่าไม่ต้องก็ได้เอาเฉพาะครูสามท่านมาสุดท้ายผู้บริหารไม่มาดังนั้นเวลาจะสั่งผู้บริหารต้องสั่งให้เป็นกิจลักษณะไม่งั้นไม่มา ดังนั้นก็เป็นส่วนสำคัญก็ขอให้คุณครูทุกท่านเนาะ มีสุขภาพที่แข็งแรงมีพลานามัยสมบูรณ์ โรงเรียนเรายินดีต้อนรับเสมอแม้จะเกษียณอายุการไปแล้ว มาช่วยเหลือกิจการเก็บน้อยใหญ่ของโรงเรียนก็สามารถทำได้ก็ขอขอบคุณทุกท่านขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง มีพลานามัยที่สมบูรณ์ มีความสุขความเจริญและเกิดเจริญในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือพรอันประเสริฐสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละเราตั้งธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติทุกท่านทุกประการเทอญ
ไม่มีอะไรต่อเราจะแพ้หรอก ครับ